พี่ยศ บ้านมันแค่เช่าอยู่ได้ยาวไม่ได้ซื้อขาดเป็นชื่อตัวเองได้ไหมครับ เออมันคือ leasehold บ้านเพื่อคนไทยใช่ไหม มันคือ leasehold มันไม่ใช่เช่า
มันคือทรัพย์อิงสิทธิ์
ทรัพย์อิงสิทธิ์หมายถึงท่านได้สิทธิ์ไปแล้วท่านผ่อนเนี่ย เมื่อผ่อนครบ ท่านก็ได้ชื่อเป็นเจ้าของทรัพย์อิงสิทธิ์ที่ว่านี้ แล้วเวลาเหลือเท่าไหร่ จนกว่าจะเก้าสิบเก้าปีนั่นแหละ ท่านก็ยังมีสิทธิ์ถือว่าเป็นเจ้าของไอ้เจ้าทรัพย์ตรงนี้ ต่อไปจนครบเก้าสิบเก้าปี แล้วถ้าดูโมเดลต่างประเทศเนี่ยก็สามารถจะเอาไป จำนองได้ หรือเอาไปกู้เงินได้ ถ้าผ่อนหมดแล้วนะ นึกออกใช่ไหม สมมติเราผ่อนไปยี่สิบปีเดือนละ สี่พัน หมด เราอยู่ได้อีกเจ็ดสิบเก้าปีใช่ไหม
ค่ะ
ระหว่างนั้นเอาไปกู้เงินได้ เสร็จของมันก็คือสามารถจะอยู่ได้อีกเจ็ดสิบเก้าปี อ่านึกออกใช่ไหมครับ อ่าถามบ้านเพื่อคนไทยมาล่มจริงหรือเปล่าตรวจสอบสิ เราจะได้พูดกันสักนิดหนึ่ง ฮะ
ใช่ เปิดพรุ่งนี้นะคะ
ไม่อาจจะมีการทดสอบก็ไม่ควรจะล่มไหม
เขาเปิดลงทะเบียนวันพรุ่งนี้
อ่ะเปิดลงทะเบียนยังไงน้องบอกสิ
ลงทะเบียนออนไลน์ค่ะ เริ่มวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ
อืม
คือจริงๆเนี่ยมีการลงทะเบียนได้ สอง ช่องทาง อ่ะเมื่อวานนี้คุณสุริยะให้สัมภาษณ์
อืม อืมทรัพย์เองสิทธิ์ขายได้ไหมครับขายได้ครับ แต่เขาจะกำหนดว่ากี่ปีแรกห้ามขาย ห้ามโอน
ค่ะ
ถูกไหม เอาก็ขายเสร็จไงเขาเรียกว่าขายสิทธิ์นั่นเองท่านผู้ชม คนที่ซื้อไป ถ้าคุณผ่อนหมดแล้วเนี่ย เขาก็สามารถจะมีสิทธิ์อยู่ได้ในเวลาที่เหลือจนกว่าจะครบเก้าสิบเก้าปีอ่ะว่าสิ
อ่ะวิธีการลงทะเบียนค่ะ ซึ่งจะเริ่มวันพรุ่งนี้ สิบเจ็ด มกราคมที่เดี๋ยวท่านนายกรัฐมนตรีท่านจะไปดูบ้านตัวอย่างด้วยเนี่ยนะคะ
อืม
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจท่านรองนายกและรัฐมนตรีคมนาคมบอกมี สอง วิธี
อืม
หนึ่งก็คือคุณผู้ชมไปลงทะเบียนที่สำนักงานแสดงบ้านตัวอย่าง
อืม
ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรได้เลย แล้วก็บูธของธอส
อืม
สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม
อืม
หรือลงทะเบียนออนไลน์ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านเพื่อคนไทย ดอท ที เอช ก็จะเริ่มวันที่ สิบเจ็ด มกราคมเช่นเดียวกัน
อืม
จนกว่าจะมีประกาศปิดการลงทะเบียน
อืม
เบื้องต้นวิธีลงทะเบียนจองสิทธิ์ก็คือต้องทำดังต่อไปนี้นะคะกรอกเลขบัตรประชาชน
อืม
กรอกชื่อนามสกุล เลือกทำเลที่ตั้ง คุณผู้ชมเลือกได้ เลือกทำเลที่ตั้ง เลือกรูปแบบโครงการ ตรวจสอบประวัติ ตรวจสอบคุณสมบัติว่าคุณผู้ชมจะต้องไม่เคยเป็นผู้ที่มีกรรมสิทธิ์อยู่ในที่อยู่อาศัยมาก่อน ก็คือไม่เคยมีบ้านมาก่อนเลย แล้วเขาก็จะตรวจสอบความสามารถในการผ่อนชำระ ดูรายได้
อืม
ดูเครดิตบูโร ใช้เวลาประมาณ สอง เดือน ถ้าผ่านคุณสมบัติเขาจะจับสลากที่อยู่อาศัย
อืม
ผ่อนกับธอสดอกเบี้ยต่ำ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ได้สิทธิ์อยู่อาศัย สามสิบ บวก สามสิบ ปีตามกฎหมายเช่าอย่างที่บอกอะค่ะ
อืม อ่าทุกวันนี้ยังเป็นหกสิบอ่าสามสิบสามสิบอยู่
ใช่ใช่
เออ
แต่ถ้ากฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ยจะกำหนดอาศัยระยะยาว เก้าสิบเก้า ปี มีผลบังคับใช้ สามารถขยายอายุได้ในระยะยาว
อ่าย้ำว่าลงทะเบียนพรุ่งนี้ บ่ายสองโมงเป็นต้นไป
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้บ่ายสองโมงเป็นต้นไป ท่านผู้ชม คุณสุริยะระบุนะ โครงการบ้านเพื่อคนไทยรัฐมนตรีคมนาคม เจ้าภาพเรื่องนี้บอก เป็นชุดคอนโดมิเนียมห้องพักขนาด สามสิบถึงห้าสิบเอ็ด ตารางเมตรเบื้องต้นจะทำเป็นแปดชั้นก่อนแล้วหลังจากนั้น
จะขยายโครงการเป็น สี่สิบห้า ชั้น เพื่อให้คุ้มค่าต่อการพัฒนาโครงการ
รวมทั้งรองรับความต้องการที่น่าจะมีจำนวนมาก
แล้วรวมถึงจะได้ปรับราคาต่อห้องให้ถูกลงได้ค่ะ
อันนี้คือคอนโดเนี่ยแปดชั้นและต่อไปจะเป็นสี่สิบห้าชั้นกับบ้านเดียว
หนึ่งชั้นขนาด ห้าสิบ ตารางเมตร บนที่ดิน ห้าสิบ ตารางวา
และจุดประสงค์ของโครงการนี้ก็เป็นการเน้นย้ำว่ามันจะใช้คู่กับนโยบาย ยี่สิบบาทตลอดสายรถไฟฟ้าเนี่ยน้องไบร์ท
ใช่ คือโครงการนี้เพื่อให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็ร่วมกับโครงการค่าเดินทางรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย จะได้เป็นการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กับประชาชน
นั่นก็คือว่ารถไฟฟ้า ยี่สิบบาททุกสายตลอดสาย จะกันยายนปีนี้ใช่ไหม อาคุณสุริยะผมจำได้
จำได้ค่ะ
กันยายนปีนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ขณะที่มีรายละเอียดเมื่อวานนี้เนี่ยท่านผู้ชม ถ้าฟังจากทางด้านของพรรคเพื่อไทย present ทันทีเลย โดยระบุเลยน้องไบรท์ ว่าสี่ทำเล สี่ทำเลเนี่ยกมสิบเอ็ด
อยู่ซอยวิภาวดี สิบเอ็ด ติดถนนกำแพงเพชร
ซอยวิภาวดีสิบเอ็ดติดถนนกำแพงเพชร ห่างสถานี รถไฟกรุงเทพอภิวัตร สองจุดห้า กิโลเมตร
ห่างเซ็นทรัลลาดพร้าว ห้าร้อย เมตรค่ะ
แล้วห่างรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที พหลโยธิน
ห้าร้อย เมตร
ครึ่งกิโล เดินไปเซ็นทรัลเดินไปรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที อันนี้ทำเลที่หนึ่ง ทำเลที่สอง ธนบุรี
อยู่ตรงข้ามตลาดศาลาน้ำร้อน
ห่างรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีส้ม
แปดร้อย เมตร
อ้าวมันจะคู่กับรถไฟฟ้าแบบนี้ รถไฟฟ้าสายสีแดงกับสายสีส้มห่างจากโครงการที่ธนบุรี แปดร้อยเมตร เชียงราก
ห่างจากสถานีรถไฟเชียงรากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ สี่จุดสี่ กิโลเมตร แล้วก็ห่างมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เก้า กิโลเมตรค่ะ
อืมนี่ท่านผู้ชมนี่คือเชียงรากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และสุดท้ายคือเชียงใหม่
ใกล้ถนนเจริญเมือง ถนนทุ่งโฮเทล ห่างมหาวิทยาลัยพายัพ สองจุดหก กิโลเมตร ห่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรห่างถนนซูเปอร์ไฮเวย์
อืม
หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร
อืมอ่าท่านผู้ชม การลงทะเบียนตั้งแต่พรุ่งนี้บ่ายสองโมงเป็นต้นไปเขาจะไปตรวจสอบคุณสมบัตินะ โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ แล้วจะประกาศผลเป็น pre-approve แล้วถึงจะติดต่อกลับมาว่าอ้าวคุณเป็นมีผู้มีสมบัติอาคุณสมบัติและสุดท้าย ยอดจองเกินจำนวนที่มีในการเปิดเฟสแรกจับสลาก จับสลากท่านผู้ชมฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ยังมีรายละเอียดของเงื่อนไขก็คือผู้ซื้อหนึ่งสิทธิ์ หนึ่งท่าน จองได้หนึ่งหน่วยหนึ่งโครงการ ถ้าพิจารณาให้สิทธิ์โครงการใดเสร็จพิสิ้นไปแล้วและถ้าไม่ได้สิทธิ์ ถึงค่อยไปจองในโครงการอื่นในจังหวัดเดิม ท่านผู้ชม ยกตัวอย่างง่ายๆ จองบางซื่อกมสิบเอ็ด
ค่ะ
อ่าไม่ได้แล้วถึงจะไปธนบุรี
อืม
อาแต่ไปเชียงใหม่ไม่ได้นะ
ค่ะ
ต้องจังหวัดเดิม ข้อที่สอง
ห้ามโอนสิทธิ์ในโครงการบ้านเพื่อคนไทยในระยะเวลา ห้า ปี นับแต่วันจดทะเบียนสิทธิ์ค่ะ
ข้อที่สามห้ามให้คนอื่นใช้อ่ะ
ห้ามเอาอาคารสิ่งปลูกสร้างในโครงการนี้ไปให้ผู้อื่นใช้ประโยชน์หรือทำนิติกรรมในลักษณะต่างตอบแทน เพื่อให้ผู้อื่นได้ใช้ประโยชน์ในอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างเว้นแต่เป็นการใช้เพื่อประโยชน์ของสมาชิกในครอบครัวของผู้ซื้อ
พ่อแม่ลูกเมีย
ได้
และข้อต่อมาถ้าปรากฏว่าขาดคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่ง
ขอสงวนสิทธิ์ในการยกเลิกสิทธิ์ในโครงการบอกเลิกสัญญาหรือปรับอัตราผลตอบแทนตามเหตุและปัจจัย
นั่นแปลว่าเลิกสัญญาและปรับอัตราผลตอบแทนด้วย นอกจากนี้
หากความปรากฏว่าผู้ซื้อสิทธิ์มีพฤติการปรากฏให้เห็นหรือเชื่อได้ว่าเป็นคนที่มีรายได้เกิน ห้าหมื่น บาทต่อเดือน ขอสงวนสิทธิ์ในการยกเลิกสิทธิ์การบอกเลิกสัญญาหรือปรับอัตราผลตอบแทนตามเหตุและปัจจัย
อ้าวนี่ท่านผู้ชม บ้านเพื่อคนไทย อ่ะยังไม่ต้องเข้าไปพรุ่งนี้บ่ายสองโมง
ค่ะ
ซ้อมมือกันใหญ่เลย อ่ะท่านผู้ชมไหน อ้าว อืมเอามามามา ข้อสามนี่โดนแหกข้อสามอะไร
ข้อสาม
ปล่อยเช่าเหรอ
ใช่ค่ะ ห้ามนำอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างไปให้ผู้อื่นใช้หรือทำนิติกรรมในลักษณะต่างตอบแทน เว้นแต่การใช้เพื่อประโยชน์ของสมาชิกในครอบครัวของผู้ซื้อ
อ่าคือมันจับยาก
คุณผู้ชมกำลังจะบอกอย่างนั้นแหละ
อ่าแต่ปัญหาคือถ้าจับได้ก็ยกเลิกเลย
อ่ะใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ไหนดูกัน
อืม
อ่าถ้าเกิดตายก่อนสิทธิ์จะเป็นของลูกไหม อ่าสิทธิ์เป็นของลูกครับ
ค่ะ
อ่ามันก็คือทรัพย์สินน่ะ
อืม
เรียกว่าทรัพย์อิงสิทธิ์ leasehold อ่าเหมือนนายกอ่ะ
ที่ท่านไปซื้อที่อังกฤษ
นายกก็มีคอนโดอยู่ที่อังกฤษสองห้องอ่ะ
ค่ะ
อันนั้นเหลืออายุ อีกเก้าร้อยกว่าปีอ่ะ
ค่ะ
นั่นแหละ
มันก็จะตกทอดต่อไปถึงทายาท
อืม แปลว่าช่วงแรกเข้าตามกฎหมายปัจจุบันก่อนคือหกสิบ และถ้ากฎหมายใหม่ leasehold เพิ่มไปเก้าสิบเก้าปีก็จะขยายต่อ
ค่ะ
ถูกไหมน้อง
ใช่ใช่
อ้าว
ใช่ค่ะ
ไหน เอ่อมันคือทรัพย์สินใช่ครับ อ่าขอความเห็น รวมถึงขอ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าเป็น YouTube กด Follow ถ้าเป็น Facebook อ้าว ไหน เออทายาทหมดทำยังไง ไม่เห็นยากเลย อ่าอ่าเวลาทรัพย์สินพวกนี้เนี่ยหนึ่ง ลูก
ค่ะ
ถ้าไม่มีลูก พ่อแม่ เอาหมายถึงลูกเมียก่อน อ่าถ้าไม่มีเมียไม่มีลูกพ่อแม่ ถ้าพ่อแม่ไปแล้วพี่น้อง และถ้าหมดจากนี้หมด ตกเป็นของรัฐ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เฉพาะบ้านเพื่อคนไทยอะไรก็ตาม
ค่ะ
ท่านผู้ชม
ค่ะ
นึกออกใช่ไหม อ้าว จองได้ที่ไหน เอ่อ
มีสองช่องทางลองขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ
เอ่อท่านต้องดูผมตั้งแต่ต้นนะขึ้นมาสิ
สองช่องทางค่ะ มีสองช่องทาง
อืม
ก็คือไปที่สำนักงานแสดงบ้านตัวอย่างที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรหรือที่บูธทอส
อืม อืม
อันนี้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ มกราหรือคุณผู้ชมลงทะเบียนออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านเพื่อคนไทย ดอท ที เอช
อืม
เริ่ม สิบเจ็ด มกราจนกว่าจะปิดการลงทะเบียนค่ะ
อ่าตอนนี้เงินเดือนจะห้าหมื่นแล้วถ้าต่อไปได้ปรับเป็นห้าหมื่นอีกสองปีจะโดนยกเลิกสิทธิ์ไหมครับไม่เลิก
เขาเอาเริ่มต้นเนี่ยค่ะ
เขานับวันนี้
ใช่
อ้าวเข้าใจตรงกันนะ